นี่สำหรับน็อต ที่ล็อกจานไฟนะครับ ใครทำหายหรือว่าเกลียวรูด ทักหาลุงป้อมได้นะครับ ลุงป้อมมีจำหน่าย ส่วนใหญ่ก็ น่าจะทำรูดกันครับ เกลียวเสีย เนี่ย ใครทำหายหรือว่าเกลียวรูดนะครับ หาไม่ได้นะครับ ทักหาลุงป้อมได้ครับ มีจำหน่ายครับ สำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าตัวไหนสำหรับมือใหม่นะครับ เนี่ยก็คือน็อตล็อกจานไฟตัวนี้ นี่ นี่ฮะน็อตที่ล็อกอยู่ตรงนี้ หมุนยาก ทำเหมือนเกะกะเกะกะ นี่ นี่ก็จะเป็นน็อตล็อกจานไฟตรงนี้ เดี๋ยวจะลองหมุนแน่นๆให้ดูนะ นี่ครับ ใครทำหาย หรือทำเกลียวเสียครับ ทักมาครับ